รู้ก่อนรวยก่อน ห้าสิบ สัจธรรมเรื่องเงินที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ โดย Ramit Sethi ผมจะสอนให้คุณรวย Ramit Sethi นักธุรกิจชาวอเมริกันอินเดีย ที่ปรึกษาการเงิน และนักเขียน Bestsellers เจ้าของผลงานเขียนชื่อดังอย่าง I will teach you to be rich ผมจะสอนให้คุณรวย โดยในเนื้อหานี้เขาจะมาแบ่งปันบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ที่ตัวของเขาเองนั้นก็อยากจะรู้ตั้งแต่เนิ่นๆ และนี่คือเนื้อหา ห้าสิบ ความจริงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ที่น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว ข้อที่หนึ่ง คุณไม่มีเวลามากมายขนาดนั้นในหนึ่งชีวิตนี้ ยิ่งคุณเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ ชีวิตก็ยิ่งง่ายขึ้นเท่านั้น อย่ารอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วค่อยเริ่ม แต่จงเริ่มตอนนี้เลย จงวางรากฐานการงาน การเงินให้แน่นเสียตั้งแต่วันนี้ แล้วชีวิตในอนาคตจะสบายขึ้นมาก ข้อที่สอง ไม่มีทางลัดในการสร้างความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันต้องใช้เวลาและความอดทน รวมไปถึงการมีวินัยเป็นอย่างสูง มันไม่มีสูตรลับใดๆ มันมีแต่การลงมือทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้น ข้อที่สาม ข้อมูลมากมาย ก็ไม่ได้ทำให้คนเปลี่ยนแปลงได้ แค่การบอกข้อมูลหรือสถิติว่าคนรวยส่วนใหญ่อ่านหนังสือปีละ ห้าสิบ เล่มนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนอยากทำตาม เพราะถ้าคนฟังพวกเขายังไม่เห็นความสำคัญ หรือพวกเขาไม่รู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับตนเอง ข้อมูลเหล่านั้นก็ไม่มีผลอะไรต่อชีวิตของพวกเขา ดังนั้น ถ้าอยากให้คนคนนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลง จะต้องเริ่มจากการเชื่อมโยงข้อมูลกับเป้าหมาย หรือความฝันของพวกเขาซะก่อน ข้อที่สี่ จงสนุกไปกับการใช้ชีวิตให้มากขึ้น ซึ่งตัวของเงินนั้น มันไม่ใช่แค่เพียงตัวเลขในบัญชี แต่เงินนั้นมันสามารถทำให้คุณได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆได้อย่างมากมาย ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ จงใช้มันเพื่อเติมเต็มให้สนุกมากยิ่งขึ้น ข้อที่ห้า ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสมของมัน บางอย่างเหมาะที่จะทำตอนที่อายุยังน้อยอยู่ เช่นการสะพายแบกเป้เที่ยวรอบโลก แต่ก็ลองคิดดูสิว่าในวัย ห้าสิบ ปี คุณก็คงไม่อยากจะทำแบบนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นจงใช้เงินเพื่อทำตอนนี้ซะเลย ข้อที่หก ไม่จำเป็นจะต้องสมบูรณ์แบบ จงอย่ารอให้ทุกอย่างเพียบพร้อม เพราะถ้าคุณรอวันนั้น มันจะไม่มีวันเริ่มต้นสักที ให้เริ่มลงมือทำซะตั้งแต่วันนี้เลย แม้ว่าทำผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไร ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปทีละนิด แล้วคุณก็จะเก่งขึ้นเอง ข้อที่เจ็ด จงใช้เงินเพื่อสนับสนุนตัวตนที่คุณอยากจะเป็น คุณอยากเป็นคนแบบไหนก็ให้เริ่มลงทุนกับตนเองเลย ถ้าอยากหุ่นฟิต ก็ให้ไปสมัครฟิตเนส จ้างเทรนเนอร์เดือนละครั้ง แล้วก็ค่อยๆเพิ่มอย่างอื่นเข้ามาทีหลัง ข้อที่แปด มีเงินสำรองเพื่อคว้าโอกาส ซึ่งโอกาสดีๆมักมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ถ้าคุณมีเงินพร้อม คุณจะสามารถคว้าโอกาสเหล่านั้นได้ในทันที จงเตรียมตัวให้พร้อมคว้าโอกาสอยู่เสมอ ข้อที่ เก้า ให้สร้างความมั่นคงในชีวิตทั้งสามด้าน ด้านแรก มีความสัมพันธ์ที่ดี ด้านที่สอง มีงานที่ใช่ และด้านที่สาม มีบ้านที่อบอุ่น ซึ่งทั้งสามอย่างนี้แหละ จะเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับชีวิต เพราะเมื่อฐานของคุณแข็งแรง คุณจะกล้าเสี่ยงและสามารถเติบโตได้มากขึ้น ข้อที่สิบ คุยเรื่องเงินกับแฟนตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะเรื่องเงินเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่ารอให้เกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยพูด จงเปิดใจคุยเรื่องเงินกันตั้งแต่แรก กับคนที่คุณกำลังคบหาด้วย เพื่อความเข้าใจและความสบายใจในระยะยาว ข้อที่สิบเอ็ด ยิ่งคุณหาเงินได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเป็นคนที่ใจกว้างขึ้นได้มากเท่านั้น เพราะการมีเงินเยอะๆ ไม่ได้แค่ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดียิ่งขึ้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่การมีเงินเยอะยังช่วยให้คุณสามารถแบ่งปันและช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้นด้วย จงใช้โอกาสนี้ในการทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบตัวและสังคม ข้อที่สิบสอง จงทำความคุ้นเคยกับการสูญเสียเงิน เพราะไม่มีใครทำทุกอย่างได้แบบเป๊ะๆ ซึ่งการสูญเสียเงินเล็กๆน้อยๆนั้นเป็นเรื่องที่ปกติ อย่าไปเครียดกับมันมากจนเกินไป แต่ก็อย่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่บานปลาย ข้อที่สิบสาม คุณไม่จำเป็นจะต้องทำตามที่คนอื่นทำเสมอไป คุณไม่จำเป็นจะต้องซื้อบ้าน หรือจัดงานแต่งงาน หรือมีลูกๆตามใครๆ เพราะหลายคนก็ชอบการอยู่คนเดียวมากกว่า จงเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง เพราะชีวิตของคุณ คุณต้องเลือกเอง ข้อที่สิบสี่ ลองใส่เสื้อผ้าที่คุณชอบ ก่อนดูป้ายราคา ให้คุณเลือกสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ และเป็นตัวของตัวเองก่อน แล้วค่อยดูว่ามันเหมาะสมกับงบประมาณของคุณหรือไม่ เพราะความสุขนั้นมันสำคัญกว่าราคา ข้อที่สิบห้า อย่าใช้บริการมินิบาร์ในตู้เย็นของโรงแรม เพราะขนมกับน้ำในมินิบาร์นั้นแพงเวอร์ ให้เดินไปร้านสะดวกซื้อข้างนอกจะดีกว่า ให้ประหยัดเงินไว้ทำอย่างอื่น ข้อที่สิบหก เปิดใจรับผู้คนที่หลากหลาย และวิถีการใช้ชีวิตที่แตกต่างจากเรา จงอย่าปิดกั้นตัวเอง ให้คุณลองคุยกับคนที่คิดต่างจากคุณ เรียนรู้วิธีการใช้เงิน และวิธีการใช้ชีวิตของพวกเขา คุณอาจจะได้ไอเดียดีๆที่ไม่เคยคิดมาก่อนก็เป็นได้ ข้อที่สิบเจ็ด จงระวังคนที่คุณได้รับคำแนะนำมา ให้ฟังคำแนะนำจากคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆในด้านนั้น ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ที่เอาแต่พูด แต่กลับไม่มีประสบการณ์จริง เพราะชีวิตคุณนั้นสำคัญเกินกว่าที่จะเชื่อใครง่ายๆ ข้อที่สิบแปด จงยอมรับความจริงและเตรียมตัวให้พร้อมล่วงหน้า ถ้าหากคุณรู้ว่าสักวันหนึ่งต้องมีค่าใช้จ่ายก้อนโต เช่นจัดงานแต่งงาน ก็ให้เริ่มต้นเก็บเงินตั้งแต่วันนี้เลย แม้จะยังไม่เจอตัวเจ้าสาวก็ตามที ข้อที่สิบเก้า จงระวังคำพูดของตนเอง เพราะคำพูดนั้นส่งผลต่อความคิด ถ้าคุณพูดว่าตัวเองทำไม่ได้ คุณก็จะทำมันไม่ได้จริงๆ จงพูดในสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าขึ้น ข้อที่ ยี่สิบ อย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆมาควบคุมหรือกำหนดการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆ ตัวอย่างเช่น การตัดสินใจย้ายบ้าน เพียงเพราะค่าครองชีพในถิ่นนั้นๆถูกกว่า ซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะสมกับเป้าหมายหรือความต้องการของคุณจริงๆ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด บางสิ่งคุ้มค่าที่จะจ่ายแพง จงอย่ากลัวที่จะลงทุนกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น เช่น เสื้อผ้าดีๆ บุคลากรเก่งๆ หรือประสบการณ์สุดพิเศษ ถ้ามันคุ้มค่าสำหรับคุณแล้ว ก็จัดไปอย่าให้เสีย ข้อที่ ยี่สิบสอง บางสิ่งก็ไม่คุ้มค่าที่จะจ่ายแพง เพราะค่าใช้จ่ายบางอย่าง ไม่จำเป็นจะต้องเสียแพงๆเลย เช่น ค่าธรรมเนียมกองทุนที่โหดๆ ที่คุณสามารถจัดการเงินด้วยตัวเองได้ หรือให้คุณหาทางเลือกที่ดีกว่า แล้วนำเงินส่วนต่างที่ประหยัดได้นั้น ไปใช้ในเรื่องอื่นจะดีกว่า ข้อที่ ยี่สิบสาม นำเงินที่ประหยัดได้เอาไปลงทุน โดยเงินที่คุณสามารถประหยัดได้จากการไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ก็ให้เอาไปลงทุน เพราะเงินจะได้งอกเงยขึ้น ดีกว่าเอาไปใช้กับของที่ไม่จำเป็น ข้อที่ ยี่สิบสี่ การเป็นหนี้บัตรเครดิตนั้นไม่ใช่เรื่องปกติ การที่ใครสักคนนั้นเป็นหนี้บัตรเครดิต มันไม่ใช่เรื่องปกติของคนธรรมดาทั่วไป จงรีบจัดการหนี้ให้หมด แล้วใช้บัตรเครดิตอย่างมีสติ ข้อที่ ยี่สิบห้า ให้ทำสิ่งต่างๆตามความสามารถทางการเงินของคุณ อย่าฝืนทำอะไรที่มันเกินตัว ซึ่งถ้าตอนนี้งบประมาณของคุณยังไม่ถึง ก็ให้เลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวคุณเองไปก่อน พอฐานะดีขึ้น ก็ค่อยๆขยับขยายกันอีกที ข้อที่ ยี่สิบหก กำหนดให้งบประมาณแบบไม่มีจำกัดสำหรับบางสิ่งบางอย่าง โดยให้เลือกสิ่งที่คุณรัก แล้วจัดงบประมาณให้เต็มที่ ซึ่งสำหรับ Ramit เองนั้นก็คือเรื่องของหนังสือ ถ้าเขาอยากอ่านหนังสือเล่มไหนก็ซื้อเลยทันที เพราะมันคือการลงทุนกับตนเอง ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด การเช่าบ้านอาจดีกว่าการซื้อบ้าน ซึ่งการเช่าบ้านนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไป เพราะถ้าคำนวณแล้วคุ้มกว่า ก็เช่าไปเถอะ อย่าไปยึดติดว่าจะต้องซื้อบ้านเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ข้อที่ ยี่สิบแปด พูดคุยเรื่องเงินกับภรรยาหรือสามีนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก ให้พวกคุณเปิดใจคุยกันเรื่องเงินตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้วางแผนใช้ชีวิตไปในทิศทางเดียวกัน อย่ารอให้เกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยคุย ข้อที่ ยี่สิบเก้า อย่าหลงกลไปกับสิ่งที่คุณเห็นเพียงผิวเผิน เพราะบางคนที่ใช้เงินเยอะๆ โพสต์ลงบนโซเชียลดูร่ำรวยนั้น พวกเขาอาจมีหนี้ท่วมหัวก็เป็นได้ จงอย่าไปเปรียบเทียบตัวคุณเองกับใครๆ ให้สนใจเฉพาะเรื่องของตัวคุณเองจะดีกว่า ข้อที่ สามสิบ กำไรจากการขายบ้านนั้น ไม่ได้หมายความว่าได้กำไรจริงๆ ซึ่งการขายบ้านแล้วบอกได้กำไรนั้น ในความเป็นจริงแล้วคุณอาจจะลืมคิดค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เป็นค่าใช้จ่ายแฝง เช่น ค่าซ่อมบำรุง ค่านายหน้า หรือดอกเบี้ยเงินกู้ คุณต้องคิดให้ครบถ้วนกระบวนการก่อน แล้วค่อยบอกว่ากำไรจริงๆนั้นเหลือเท่าไหร่ ข้อที่ สามสิบเอ็ด อย่าพูดถึงความมั่งคั่งในรุ่นต่อไป หากคุณยังมีหนี้ก้อนโตอยู่ จงจัดการหนี้ก้อนนี้ให้หมดก่อน แล้วค่อยคิดเรื่องการลงทุนในระยะยาว ข้อที่ สามสิบสอง เวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นลงทุนก็คือวันนี้ แม้ว่าเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นลงทุนอาจเป็นเมื่อหลายสิบปีก่อน แต่การเสียดายไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้น จงเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่วันนี้เลย ดีกว่ารอไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้เริ่มสักที ข้อที่ สามสิบสาม จงเฉลิมฉลองกับทุกก้าวของความสำเร็จ ไม่จำเป็นจะต้องรอให้เกิดความสำเร็จใหญ่ๆแล้วค่อยฉลอง เพราะทุกความก้าวหน้าเล็กๆ ก็ควรจัดฉลองบ้าง เพื่อเติมพลังใจให้มีแรงก้าวต่อไป ข้อที่ สามสิบสี่ อย่าเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย ถ้าคุณมัวแต่คิดลบ ทุกอย่างรอบตัวคุณก็จะดูแย่ไปหมด ให้มองหาโอกาสและมองโลกในแง่ดีบ้าง มันจะช่วยทำให้คุณชีวิตสดใสขึ้นเยอะเลย ข้อที่ สามสิบห้า ระวังตัวชี้วัดแบบปลอมๆ บางคนที่อวดอ้างว่าตนเองนั้นอ่านหนังสือได้ปีละหนึ่งร้อยเล่ม หรือโชว์ว่ามีลูกน้องเยอะ มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาคนนั้นจะประสบความสำเร็จจริงๆ ข้อที่ สามสิบหก งานประจำแบบเข้าเก้าโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็นนั้น ไม่ใช่งานของคนขี้แพ้ อย่าได้ไปเชื่อใครต่อใครที่มักบอกว่างานประจำนั้นมันน่าเบื่อ เพราะงานประจำก็คืองานที่มั่นคง และสามารถสร้างรายได้ได้เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณทำงานเหล่านั้นให้มันได้ดีมากแค่ไหนมากกว่าต่างหาก ข้อที่ สามสิบเจ็ด การพูดว่าตัวคุณเองนั้นกำลังลำบากนั้นมันเป็นเรื่องที่ปกติ คุณไม่จำเป็นจะต้องเก็บเรื่องทุกอย่างเอาไว้คนเดียว ให้ลองเปิดใจพูดถึงความท้าทายบ้าง มันจะทำให้คนอื่นเข้าใจและพร้อมช่วยเหลือคุณมากขึ้น ข้อที่ สามสิบแปด สิ่งที่ทำให้คุณมาถึงจุดนี้ได้นั้น อาจไม่ใช่สิ่งที่พาคุณไปต่อได้เสมอไป เพราะทักษะและวิธีคิดแบบเดิมๆ อาจไม่สามารถพาคุณไปได้ไกลกว่านี้ จงเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ข้อที่ สามสิบเก้า ให้ของขวัญกับตนเองในช่วงเวลาที่น่าจดจำปีละหนึ่งครั้ง โดยให้คุณใช้เงินไปกับการหาเวลาทำอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกทึ่งหรือตื่นเต้นบ้าง มันคือของขวัญที่สำคัญในการเติมเต็มชีวิต ข้อที่ สี่สิบ อย่าคิดถึงแต่ตัวเอง จงใช้เงินและความสำเร็จของคุณ เพื่อช่วยเหลือคนรอบข้าง และสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมบ้าง มันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมายมากยิ่งขึ้น ข้อที่ สี่สิบเอ็ด อย่าซื้อของเพียงเพราะคุณคิดว่าคุณสมควรได้รับ ซึ่งการคิดแค่ว่า ฉันควรได้รับสิ่งนี้ มันก็ไม่ได้แปลว่า คุณจะต้องซื้อมันเสมอไป เพราะถ้าคุณยังจ่ายมันไม่ไหว ก็อย่าเพิ่งซื้อ ดังนั้น จงรู้จักตัวเลขทางการเงินของตัวคุณเอง และใช้จ่ายอย่างมีสติ ข้อที่ สี่สิบสอง จงเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการพักผ่อน แม้ว่าคุณจะชอบทำงานหนัก แต่คุณก็ต้องรู้จักพักผ่อนให้เป็นด้วย จงใช้เวลาไปกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี ไม่ใช่แค่ทำงานแล้วเฝ้ารอแต่วันหยุด จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ข้อที่ สี่สิบสาม เปลี่ยนความคิดลบให้เป็นบวก จงหยุดพูดว่าฉันทำไม่ได้ แล้วเปลี่ยนเป็น แม้ว่าตอนนี้ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันก็กำลังเรียนรู้ และฉันจะต้องทำมันให้ได้ เพราะทัศนคติที่ดีนั้น จะพาชีวิตคุณไปได้ไกลกว่าที่คุณเคยคิดเอาไว้ ข้อที่ สี่สิบสี่ บางคนเต็มใจที่จะถูกหลอก เพราะไม่อยากทำงานหนัก มันไม่มีทางลัดสู่ความร่ำรวยแบบง่ายๆหรอก อย่าหลงกลพวกรวยเร็ว พวกหลอกขายฝัน ถ้าหากคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณจะต้องลงมือทำเอาเอง ข้อที่ สี่สิบห้า ให้คูณสองหรือคูณสามค่าใช้จ่ายก้อนโต เช่นถ้าหากคุณคิดจะไปท่องเที่ยว หรืออยากที่จะจัดงานแต่งงาน Ramit ก็บอกตรงนี้เอาไว้เลยว่า คุณจะได้ใช้เงินมากกว่าที่คิดคำนวณเอาไว้เสมอ เพราะฉะนั้นให้ทำการคูณสองหรือคูณสามของงบประมาณที่เคยตั้งเอาไว้ จะได้ไม่ผิดพลาด ข้อที่ สี่สิบหก เรียนรู้ที่จะพูดคำว่า say no บางครั้งพูดปฏิเสธบ้างก็ได้ ไม่ใช่ตอบตกลงไปซะทุกอย่าง อย่างเช่นปฏิเสธเพื่อนว่า ต้องขอโทษด้วย ฉันยังไม่พร้อมไปเที่ยวในทริปนี้ เพราะฉันกำลังโฟกัสกับการเก็บเงินอยู่ ซึ่งมันก็เป็นคำสื่อสารที่เข้าใจได้ง่าย และไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร ข้อที่ สี่สิบเจ็ด จงชื่นชมและขอบคุณผู้คนอย่างจริงใจ เวลาที่มีคนทำอะไรดีๆให้คุณ อย่าลืมขอบคุณพวกเขาเหล่านั้นอย่างจริงใจ เพราะการแสดงความขอบคุณเล็กๆน้อยๆ จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมา ข้อที่ สี่สิบแปด หากคุณไม่สามารถชำระหนี้บัตรเครดิตเต็มจำนวนได้ จงอย่าใช้บัตรเครดิต ถ้าคุณรู้ว่าเดือนหน้าไม่มีเงินจ่ายบัตรเครดิตเต็มจำนวน ก็อย่าเพิ่งรูดบัตร ให้รอเก็บเงินให้พอก่อนแล้วค่อยใช้ จะได้ไม่ต้องเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น ข้อที่ สี่สิบเก้า คนที่คุณรักจะจดจำได้ว่า ใครเคยช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ในยามลำบาก ช่วงเวลาที่ยากลำบาก คือช่วงที่คนรอบข้างตัวคุณต้องการคุณจริงๆ ให้แสดงออกด้วยการช่วยเหลือ แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ พวกเขาก็จะจดจำเหตุการณ์นั้นได้ ข้อที่ ห้าสิบ ไม่มีใครสนใจคุณ จนกว่าคุณจะแสดงให้พวกเขาเห็นว่า คุณควรได้รับความสนใจ เพราะคนอื่นไม่สนใจหรอกว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน พวกเขาแค่อยากรู้ว่า คุณช่วยอะไรพวกเขาได้บ้าง จงแสดงให้เห็นว่าตัวคุณนั้นมีคุณค่า และมีประโยชน์กับพวกเขา นั่นก็จะทำให้พวกเขานั้นหันมาสนใจในตัวคุณ และนี่ก็คือทั้ง ห้าสิบ ข้อที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ซึ่ง Ramit Sethi ก็บอกว่า ถ้าเขารู้ทั้ง ห้าสิบ ข้อก่อนหน้านี้ ชีวิตก็คงจะเปลี่ยนไปอีกเยอะเลย แต่ก็ไม่เป็นไรข่าวดีก็คือ คุณก็ยังไม่สายที่จะเริ่มต้น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหน ณ ตอนนี้คือเวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นจัดการกับการเงินอย่างจริงจัง ให้ลงมือทำสิ่งเล็กๆ ที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่มั่งคั่ง และมีความสุขอย่างแท้จริง และจงจำเอาไว้ว่า ความมั่งคั่งนั้นไม่ใช่เรื่องแค่เงินในบัญชี แต่มันคือการมีชีวิตที่เติมเต็มไปด้วยประสบการณ์ดีๆ และความสัมพันธ์ที่มากมายมีความหมาย และมีความสุขในแบบของคุณเอง